ขวดนี้คือขุมทรัพย์สุดยอดในการบำรุงผิวเลยค่ะ เป็นครีม CelebSkin ตัวพรีเมียมทั้งหมดเลยนะ แล้วที่เห็นเป็นน้ำมัน oil นะคะ ก็เป็นน้ำมันสกัดธรรมชาติ 100% 4 ตัวที่ขายดีที่สุดของแบรนด์เรานะคะ แล้วก็ยังมีเซรั่มนะคะ เพื่อที่จะกู้ผิวหน้าผิวใส ดีมากๆเลยทั้งหมดรวมกันแล้ว ใส่ขวดปั๊มแบบนี้ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวทับทิม mix รวมกัน เวลาใช้ก็คือใช้ทั้งเช้าและเย็น เช้าทาบางนิดนึง แล้วก็ตอนดึกก่อนนอนเนี่ยบ่มครีมหนาๆเลยนะคะ ลูกค้าทุกคนก็จะใช้แบบนี้ ตื่นมาก็จะเจอผลลัพธ์ที่ดีนะคะ หน้าจะเด้งใสตึงกระชับเข้ารูปนะคะ เป็นโครงหน้าแบบ V นะคะ ตามแบบฉบับ CelebSkin เลยนะ นี่ทั้งหมดรวมกันอยู่ในนี้แล้วค่ะ น่าใช้มากๆเลย ทับทิมใช้ทุกวันเลยเช้าเย็นนะคะ ให้ผลลัพธ์ที่ดีจริงๆ